เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นของจะเรียกเขาเป็นอินฟลูได้ไหมพี่ติ่ง
เขามันเป็นอยู่แล้วฮะ
คุณสัตว์อสูรน่ะ
คุณสัตว์อสูรหรือคุณบุลลี่กาญจนบุรีใช่ไหม
ใช่ฮะ คราวก่อนเนี่ยเขามีอะไรนะเป็นข่าวเรื่องคลิปที่เขาไปโวยเรื่องซ่อมรถนะพี่ติ่ง
โอ้เป็นข่าวดังนี่เขาทำคลิปเยอะฮะเขาตอบโต้คนไปทั่วนะฮะ เขาตอบโต้กับคนแก่คนเฒ่าคนดังไปทั่วแล้วก็ใช้
ใน TikTok
ใน TikTok ใช้ความห่ามความบ้า แล้วก็เล่นกับสิงโตเนี่ยคนรู้อยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งสิงโตที่ไอคนนี้เลี้ยงเนี่ยมันจะหลุดออกมาไง
ครับเหตุการณ์เกิดวันที่4ตุลาคมนะฮะแต่ผมเล่าอย่างนี้ก่อนสืบเนื่องจากวันที่3
นี่เขาเลี้ยงอยู่แล้วนะสิงโต
เลี้ยงอยู่แล้วสิงโต
ที่เขาเลี้ยงไว้
ไอตัวนี้คือตัวเมียอายุ ขวบ2เดือน เลี้ยงอยู่แล้วครับแล้ววันที่3ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อุทยาน
เนี่ยวิ่งมาคุณเห็นไหมโมไซค์เมื่อกี้นี้ยูเทิร์นกลับไปแล้ว
เขาเห็นไงสิงโต
มันก็ดูอยู่เว้ยนั่นหมาหรือหมาหรืออะไรวะ
ผมว่าถ้าเลี้ยวกลับอย่างเงี้ยเขารู้ว่าไม่ใช่หมา
ไม่ใช่หมานะเว้ย
เพราะมันเคยหลุดมาแล้วพี่ติง
เนี่ยแล้วเด็กฮะแล้วเด็กวิ่งกันอยู่เนี่ยเห็นไหม เด็กมันวิ่งตามหรือว่าไงฮะน่ะ
ไม่อันนี้เป็นมุมที่สิงโตมันย้อนไปแล้ว มันย้อนกลับมาแล้วมันวิ่งไปหามอเตอร์ไซค์แล้วมันย้อนกลับมาแล้วแล้วเด็กก็วิ่งวงแตกมา
นี่ฮะ
แล้วเดี๋ยวดูนะฮะมันออกไปตรงทุ่งหญ้าไอ้ทุ่งทางซ้ายมือดำๆมืดๆฮะ เดี๋ยวจะเห็นตอนแสงไฟสาดเข้าไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นี่เด็กวิ่งแล้ว
อันนี้ไอ้จังหวะย้อนใช่ไหม
โอ้โหนี่ตามาแล้วตาเป็นไฟมาเลยนะไอ้คนเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะ
โอ้โหเสียงกรี๊ดพี่ติ่ง
นี่นะฮะ
เนี่ยฮะ
แล้วดูนี่อันนี้ประตูบ้านมันป่ะเนี่ยใช่ไหมที่หลุดมาใช่ป่ะ
บ้านเขาอยู่ข้างล่างพี่ติ่งมาจากซ้ายมือข้างล่าง นี่นะฮะ
คือเขาบอกว่าเขาซ่อมกรงเขาก็เลยเอาสิงโตมาล่ามไว้ข้างนอกนอกกรง
ครับ
แล้วมันหลุดออกมา นี่นะฮะ
ก็3ตุลาเจ้าหน้าที่มาบอกให้ปรับปรุงกรงหน่อยมันไม่แน่นหนาวันที่4ก็เลยเอาไปล่ามโซ่แถวบ้าน แล้วตัวเองก็ซ่อมกรงปรากฏว่าตอนล่ามโซ่นี่พี่ติ่งดูเข้าป่าเห็นไหม
ดูนะ
เข้าป่าเขาสาดไฟไปน่ะ พอปรากฏวันที่4วันนี้เนี่ยก็คือไปล่ามโซ่หลุดจากโซ่
นี่ คนพยายามตะโกนเรียกเจ้าของบ้านนะ
ครับ
บอกเฮ้ยมาดูสิงโตมึงหน่อย
เขาไม่รู้ว่าสิงโตเขาหลุดเลย
ไอ้นั่นคงใส่นอนอยู่มั้งไม่รู้เรื่องนะ
สิงโตชื่อมเหสีนะตัวนี้นะมเหสี
เนี่ยมาแล้วฮะ
เนี่ยเหมือนงงๆฮะ
เอางงมันไม่รู้ว่าสิงโตตัวเองหลุดนะ
สัตว์อสูรงง นี่นอกจากมีสิงโตเนี่ยมีไอ้หน้าย่นด้วยนะผมไม่แน่ใจพันธุ์อะไร บูลด็อกใช่ไหม
นี่ฮะตามล่าสิงโตมาแล้วนะฮะ
นี่แล้วก็ออกไปตามล่ากัน แล้วปรากฏว่ามันไปขย้ำเด็ก 11 ขวบใช่ไหมฮะเด็ก 11 ขวบเนี่ยโดนหนักหน่อยมีแผลฉกรรจ์ตรงสะโพกซ้าย
เนี่ย
แต่ว่าก็มีพลเมืองดีชาวบ้านนี่แหละเขาไปช่วยเด็กเอาไว้อีกคนนั้นโดนเล็บข่วน โดนมันตะปบใส่ก็เย็บไป4 เข็ม
สรุปบาดเจ็บไป2 คน
2 คนหนัก
เด็กอายุ 11 ขวบชื่อน้องพีเนี่ยโดนกัด
ครับ
ที่สะโพก ส่วนผู้ชายอีกคนนึงเนี่ย
โดนข่วน
เข้าไปช่วยเด็กต่อยสิงโตไปทีนึง
ทุบหัว
ทุบหัว
มันเลยหันมา
ก็โดนสิงโตตะปบ เนี่ยดูไอ้นี่มันไปแป๊บเดียวมันก็เอาสิงโตกลับมาได้แล้วนะ
ครับเขาเลี้ยงเขาอะพี่ติงแต่ดูกรงอันนี้ดูเห็นไหมฮะ
เนี่ยดูดิ
เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อนะพอเวลามันเล่นกับเจ้าของมันก็เก็บเล็บ
มันเล่นกับเจ้าของมันเก็บเล็บ แต่มันออกไปข้างนอกเนี่ยมันซัดเขาเต็มเหวี่ยงเลยนะฮะ
ครับ
เนี่ยเขาถึงบอกฮะว่าการเลี้ยงสิงโตเนี่ย เขาต้องดูว่าแหมมันเลี้ยงได้ถูกหลักไหมนะฮะ การดูแลการจะไม่ก่อความรำคาญเนี่ยเขาถึงมีนะถ้าคนที่ขออนุญาตเลี้ยงสิงโตถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอคุณขออนุญาตไม่ได้เนี่ย คุณขออนุญาตได้แล้วแต่คุณเลี้ยงไม่ดีเนี่ยนะออกมาก่อเหตุวุ่นวายเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยนะฮะก็ต้องโดนยึดสิงโตฮะ
ฮะ
นะ
ก็ล่าสุดก็โดนนะฮะก็เป็นทางบึงฉวากนะพื้นที่บึงฉวากนะฮะเจ้าหน้าที่เขามาแล้วก็มีคำสั่งออกมาเรียบร้อยว่าอายัดตัวสิงโต
คำสั่งต้องมาจากกรมอุทยานฮะ
ครับ
นะกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะต้องเป็นคนออกใบอนุญาตและเป็นคนที่ถอนใบอนุญาต
ครับ
นะ ก็ต้องเอาสิงโตไปไว้ที่ บึงฉวากก่อน
บึงฉวากพื้นที่บึงฉวาก
ที่สุพรรณ เหตุเกิดที่เกิดที่กาญจนบุรีนะฮะ
ครับ นี่นะฮะก็
เนี่ยดูบ้าน
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วง6 โมงเย็น6 โมงเย็นคือย้ายสิงโตนะแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยนี่เจ้าหน้าที่ก็มาลงพื้นที่
เนี่ย
แล้วก็ไปดูกรงดูอะไรกันไอตอนที่เขาไปเมื่อวานที่พื้นที่เนี่ยพี่ติ่งที่บ้านของสัตว์อสูรเนี่ยนะฮะเขาเอาสิงโตมเหสีอ่ะไม่ได้ไว้ในกรงแล้วเอาไปขังในห้อง
นี่ฮะ
เนี่ยตอนเจ้าหน้าที่มาเนี่ยคือเปลี่ยนที่แล้วไม่ล่ามโซ่แล้วขังห้องเลยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจกรงแล้วก็สุดท้ายก็มีการเอาตัวไอ้สิงโตมเหสีเนี่ยส่งไปที่บึงฉวาก เนี่ยฮะเมื่อวานในขั้นตอนประมาณนี้เลย
โอ้
เนี่ยส่วนเจ้าตัวเนี่ยนะฮะตามข้อมูลเนี่ยเขามีการโพสต์วันนี้นะเขาโพสต์วันนี้ด้วยหลังจากเมื่อวานนี้ตัวเองก็ติดตามไปส่งสิงโตตัวเองถึงที่บึงฉวากใช่ไหมฮะแล้ววันนี้เจ้าตัวโพสต์ข้อมูลประมาณว่าเหมือนกับ
นี่นะ
อารัมภบทสักนิดหนึ่งว่า
ฮะ
เขาผิดพลาดเองแหละจนทำให้เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้หลังจากนี้ในชุมชนเนี่ยจะไม่มีปัญหาแบบนี้อีกเขาก็รับผิดชอบทุกอย่างอะไรประมาณนั้นไปนี่เจ้าตัวก็โพสต์มาเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
นี่นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดก็มีข้อมูลมาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ของทางกรมอุทยานส่งตัวแทนไปแจ้งเอาผิดสัตว์อสูรและนายปริญญาคนนี้เนี่ย
ครับ
แจ้งเอาผิดเนี่ยเขาบอกว่ามันเข้าข่ายความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามาตรา 15 กับมาตรา 377 โทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับก็แจ้งความเรียบร้อยนะฮะดำเนินการอายัดสิงโตก็เป็นอีกอย่างนึงที่ควบคู่กันไปครับพี่ติ่ง
ครับ
นี่นะฮะอันนี้ก็คือสภาพสิงโตล่าสุด
และสิงโตที่เลี้ยงเนี่ยมันก็เอามาทำคอนเทนต์ตลอดนะฮะ
ครับ
เอามาทำคอนเทนต์มีกอดกันมีให้อาหารมีอะไรต่ออะไรมีเล่นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เราก็นึกว่าสิงโตมันเชื่องแต่เราก็อย่างที่รู้อะ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่มีทางเชื่องนะฮะ
เขาบอกว่ามีสัญชาตญาณ
มันมีสัญชาตญาณของมันแต่เต็มที่มันก็เชื่องกับเจ้าของ
ของสัตว์ป่าของการเป็นนักล่า
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยคุณดูนะฮะหลุดเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยหลุดออกไปแป๊บเดียวนี่นะฮะ
ขย้ำเลยอ่ะ
ขย้ำแล้วนะครับ
เนี่ยคือมันก็มีประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถามแหละพี่ติ่งอันนี้มันหลายมุมมองนะฮะมุมมองหนึ่งก็คือแล้วบ้านเราจะสามารถแก้ไขกฎหมายได้ไหมเรื่องของการครอบครองสิงโตอะไรประมาณอย่างนี้ว่าต่อไปเนี่ยประชาชนทั่วไปไม่สามารถครอบครองได้เพราะตอนนี้ตัวเลขมันเยอะมากพี่ติ่งคนที่เลี้ยงสิงโต
ครับ
หลังๆก็มีอินฟลูเลี้ยงสิงโตทำคอนเทนต์ด้วยนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยถ้าฉันเลี้ยงเนี่ย ฉันดูแลดีฉันมีเขาเรียกอะไรนะการทำกรงที่ดีตามที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเขาระบุเอาไว้เนี่ยฉันก็สามารถเลี้ยงได้ เหมือนวันนี้ผมสัมภาษณ์คุณหนิงที่เขาเลี้ยงสิงโตที่เชียงใหม่พี่ติ่งเขาทำกรงอ่ะพื้นที่3ชั้น50ตารางวาเขาบอกของเขาเนี่ยชาวบ้านก็คือไม่สามารถเข้าไปถึงตัวสิงโตได้เลย
มี3ชั้นเลยนะ
3ชั้นนะ
หลุดมาชั้นหนึ่งก็ยังเหลือชั้น2
ใช่
หลุดชั้น2ก็เหลือชั้น3
ใช่ฮะแต่ชั้น3เนี่ยจะไม่ปล่อยออกมาอยู่แล้วเขาบอกอย่างนี้
แต่ชั้น 4นี่ไม่ดีแล้วนะ
ชั้น4คือข้างนอก
ไม่ได้แล้วนะ นี่นะ
เนี่ยมันก็เป็นประเด็นไป
อ่ะลองฟังเสียงปริญญาหน่อยไหมเจ้าของสิงโต
ครับ
อ่ะ
ก็ตกใจครับก็รีบวิ่งออกมาดูแหละครับว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้เราก็พยายามล็อกน้องแล้วก็พาเขาไปเพราะคนเยอะครับ
เรื่อง อาการบาดเจ็บเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรเงี้ยเราพร้อมดูแลอย่างไรบ้าง
พร้อมดูแลเยียวยาทุกอย่างครับ
อยากฝากอะไรถึงน้องที่บาดเจ็บไหมฮะ
ก็ขอโทษครับที่มันเกิดเรื่องแบบนี้มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับคือผมไม่ได้อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ประเด็นเป็นช่วงที่เรากำลังทำกรงใหม่ครับเราก็แยกตัวน้องออกมาเหมือนว่าในกรงเรารื้อทำไมครับ ปกติน้องไม่ก้าวร้าวนะครับผมคิดว่าน้องอาจจะวิ่งเล่นกันแล้วน้องแบบว่าคือเขาเห็นนะสัญชาตญาณนะครับเขาก็เลยพุ่งเข้ามาเหมือนกระโจนใส่อะไรประมาณนี้ครับคือผมไม่ได้เห็นภาพแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นครับ
ตอนนั้นประตูบ้านปิด
ก็เงื่อนไขอายัดตัวสิงโตก็คือตัวของคุณปริญญาเนี่ยต้อง เขาเรียก cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของสิงโต
ต้องจ่ายทั้งหมดนะฮะอันนี้ที่ไหนอันนี้ภาพที่ไหนที่บึงฉวากใช่ไหม
ครับ อันนี้ล่าสุดภาพล่าสุดพี่
อันนี้คือเอาสิงโตมเหสีมาอยู่บึงฉวากนะฮะ
ใช่ตรวจร่างกายเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นพื้นที่จะกว้างใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวดู
ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากอยู่ที่นี่ฮะ
ก็จะมีพื้นที่วิ่งเล่นพื้นที่สันทนาการ
ครับ
ของสัตว์ได้นะฮะคลายเครียดเพราะว่าถ้าอยู่บ้านของสัตว์อสูรหรือเจ้าของเดิมเนี่ยมันก็เป็นกรงแคบๆมันแคบ
มันแคบ แล้วชาวบ้านบอกมันหลุดมาแล้ว3ครั้งพี่เต็ง
เนี่ยปัญหาสำคัญอยู่ตรงนี้
มันหลุดมาแล้ว3ครั้งอย่างคนที่เมื่อวานไปช่วยเด็กแล้วไปทุบหัวไอ้มเหสีอ่ะแล้วโดนตะปบใช่ไหมฮะเย็บไป 4เข็ม
ฮะ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกโอ้โหหลุดมา3ครั้งแล้วที่หลุดมาแบบนี้เนี่ยไอ้วันที่เกิดเรื่องอ่ะผมได้ยินเสียงเด็กตะโกนร้องขอความช่วยเหลือผมก็วิ่งไปดู
นี่คนนี้ใช่ไหมที่ไปทุบหัวสิงโต
คนนี้ ใช่คุณสลาวุธนะฮะสลาวุธบอกพอเห็นปั๊บเป็นสิงโตเนี่ย ไอ้ตอนที่มันขย้ำเด็กเขาบอกเขาคิดได้อย่างเดียวคือต้องช่วยเด็กก่อน
ครับ
ก็เลยเอากำปั้นเนี่ย
สัญชาตญาณนะ
ทุบหัว
ช่วยเด็กก่อนเลย
เขาบอกทุบดังปึ้งเนี่ย
นี่ฮะ
ไอ้มเหสีมันตกใจพี่ติ่ง
นี่ฮะ
เขาบอกมันตกใจแล้วมันหันมาปุ๊บมันแหวงเลยตะปบฟับเข้านี่เข้าน่อง
โอ้โห
นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นไอ้มเหสีมันก็วิ่งหนีเลย นะฮะลองฟังเจ้าตัวดูหน่อยครับ
หนึ่งได้ยินเสียงน้องพีบอกว่าพี่บอยช่วยด้วยช่วยหนูด้วย
อืม
ก็คือว่าผมไปถึงหน้าแบบสิงโตแล้วก็น้องพีเลย
อยู่ต่อหน้าเลยแล้วตอนนั้นทำยังไง
ต่อหน้า ก็ มันเล่นอยู่ในหัวครับว่าทำไงก็ได้ให้มันปล่อยปาก
แล้วเราทำไงบ้างครับ
ก็เอามือทุบหัวมันเลยครับ
อืม
แล้วมันสู้พี่กลับปะ
ก็คือว่ามันพอมันรู้สึกเจ็บมันก็ปล่อยแล้วมันก็ตะปบผมมันเหมือนว่าคงคิดว่าผมไปทำอะไรมัน
อ่า
เนี่ยครับ
ก็โดนตรงขาอะไรพอดี
ก็เล็บครับ
แล้วหลังจากนั้นพอมันหนีมันทุบมันเสร็จมันหนีไหมพี่
ก็คือว่า พอน้องหลุดปุ๊บ ก็คือว่าผมก็ไม่สนใจแล้วมึงจะไปไหนต่อมันขอโทษนะครับคือว่ามันจะไปไหนต่อผมก็ไม่สนใจแล้วก็คือว่าน้องหลุดมาได้ผมก็ตามน้องมา
นี่นะฮะส่วนอาการเด็กล่าสุดเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าน้องปลอดภัยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้อาการปลอดภัยและก่อนหน้านี้หลังเกิดเรื่องอ่ะคือสติแตกเด็กอ่ะตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้โหแค่เจอหมานี่คุณก็กลัวแล้วนะ
โอ้โหแค่หมาก็แย่แล้ว
นี่สิงโตนะครับ
โอ้โหที่เจ้าป่านะเนี่ยเขาบอกว่าคุณปริญญาเจ้าของสิงโตเนี่ยก็เข้ามาขอโทษแล้วแต่เรื่องค่าเสียหายค่ารักษาเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากนี้นะครับ
นี่สิงโตมันอายุแค่ขวบกว่าเท่านั้นเองนะฮะ
ขวบสอง
มันก็เลยกลัวผู้ใหญ่มันไม่กลัวเด็กมันจะตบเด็กนะโดนผู้ใหญ่ตบหัวมันก็ไป
เขาบอกเป็นสัญชาตญาณด้วยมันรู้อยู่แล้วว่าเด็กอ่อนแอแต่ถ้ามันเจอผู้ใหญ่มันไม่กล้า
ครับ
มันเลยเห็นคุณสรายุทธมันตกใจโดนแพร่มกระบาลก็ให้
แล้วเจ้าของออกไปแป๊บเดียวเนี่ยมันวิ่งกลับเข้าบ้านเลยนะ
แป๊บเดียวนะพี่ติ่งนะ
นี่ฮะ
เอากลับมาได้เลย
ตอนนี้สิงโตตัวนี้นะฮะมเหสีก็ไปอยู่ที่บึงฉวากเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เนี่ยปริญญาก็เศร้าเลยนะฮะไปส่งมเหสีถึงบึงฉวาก
กินข้าวไม่ค่อยได้ด้วย
แล้วจะมีแค่ภาพนี้ภาพเดียวนะฮะไม่มีน้องวิ่งวิ่งเล่นไปทั่วแล้ว
มันซึมพี่ติ่ง
มันซึมเหรอ
กินข้าวไม่หมด กินข้าวไม่หมด
เพราะมันเปลี่ยนที่อ่ะ
แล้วก็มีอาการป่วยด้วยเขาตรวจเจอเมื่อวานเนี่ยหายใจผิดปกติแต่วันนี้หายใจกลับมาดีขึ้น
นี่อาหารนี่เต็มเลยนะคุณเห็นไหม
เนี่ยกินไม่หมดกินไม่หมดเขาบอก
เนื้อสัตว์มันแปลกที่นะ
เขาเตรียมเนื้อวัว1โลนะฮะโครงไก่2 โลครึ่งอกไก่อีกโลเนื้อหมูอีกโลนะฮะแต่กินไม่หมด <laughs> แล้วก็มีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับมีถุงหนึ่งถุงน้ำอะไรเขาตรวจเรียบร้อยแล้วแหละก็เดี๋ยวอยู่เจ้าหน้าที่ก็คงรักษาอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
อาการเด็กก็ปลอดภัยนะฮะ
ครับครับ นี่นะฮะ